สวัสดีครับ ท่านที่สนใจในโซลาร์เซลล์ วันนี้ ผมช่างดำนะครับ เปิดโรงงานละนกกับบังงอกแล้วกัน <laughs> ชุดนี้เป็น เจ วาย on grid นะครับผม สามพัน วัตต์นะครับ แต่อันนี้เราเราไม่ไม่ซีเรียสนะครับเรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่า
เขาใส่ต้องเขา เขาเขาต้องใส่แว่นเขาต้องใส่แว่นเขาต้องใส่แว่น
เออ นะ เรามาคุยเรื่อง ตัวเล็กๆกันนะฮะเนี่ยปั๊ม
เออมันยัง
submerse แรงหนึ่งนะฮะ มันมันมีอยู่ว่าคำถามที่หลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ถามว่า ทำไมเราต้องใช้ booster เพื่อที่จะ boost boost โวลต์ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ ขับ submerse ขับปั๊มตัวเล็กๆได้อย่างนี้นะฮะทำไมทำไมต้องใช้ ในเมื่อสี่แผ่นไฟมันก็พออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ สี่แผ่นอ่ะไปถ่ายตรงนั้นครับถ่ายดู nameplate ของโซล่านะครับผม สี่แผ่น สี่แผ่นโวลต์มันได้แค่ สี่สิบห้าโวลต์คูณสี่ได้เท่าไหร่ครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ แต่เรา จะมา boost เพื่อที่จะใช้ submerse แรงหนึ่งนะครับ ใช้ปั๊มสามเฟสหนึ่งแรงแรงครึ่งอย่างนี้นะครับผม มันมีอยู่ว่า เราจะทำยังไงก็คือมันจะมี ตัวตัว ตัวจำกัดมาก็คือตัวอินเวอร์เตอร์นะครับผม อินเวอร์เตอร์ที่จะไปขับปั๊มที่เป็น เอ ซี สามเฟสนะครับผม มันไม่ได้รับไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผม ซึ่งถ้าเราเอาสี่แผงนั้นนะครับไป ใส่เลยไปใส่เลยนะครับเอา รกหน่อยนะครับโรงงานนรกรกหน่อย
ลบจริงๆลบจริงๆ
ครับผม สี่แผงนั้นมันจะได้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์เต็มที่นะครับสี่ร้อยห้าสิบโวลต์แต่มันได้แปดแอมป์ แปดจุดเจ็ดสาม แอมป์อยู่ แต่ว่าอินเวอร์เตอร์นะครับเรามาดูอินเวอร์เตอร์มันรับไฟเท่าไหร่ครับ มันรับไฟสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ ต่ำสุดสองร้อยสี่สิบโวลต์ ครับ ตัวนี้แปดแอมป์สองแรงนะครับแปดแอมป์สองแรง สามเฟสนะครับมันรับไฟที่สองร้อยสี่สิบโวลต์ แต่เราจะเอามาขับแค่แรงเดียวกับแรงครึ่งของตัวนี้นะครับผม เนี่ย เนี่ยเราจะประกอบตู้แต่อธิบายให้ฟังก่อนแล้ว booster ตัวนี้นะครับ ที่จะต้องนำมาใช้กับแผงสี่แผงก็คือมันตัวหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ นะฮะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ ดี ซี นะครับ เราจะ boost โดยใช้แอมป์โดยใช้แอมป์ที่มันเกินมานะครับทำไมเราถึงรู้ว่าแอมป์เกินนะครับผม แอมป์เกินเรามาดูตรงนี้นะครับมาดูที่ nameplate ของของปั๊มนะครับผม นะฮะเอาเอาโซล่าเอาเอาอันนี้ก่อนแล้วกันเอาซัมเมอร์แฟรงกี้ไออีบาร่าก่อน อีบาร่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว กล่องมันไหนหมอกล่องให้ดูพี่หน่อย เออ นะ
ใบพัดด้วยนี่ใบพัดใบพัด
ใบพัดไม่ต้อง
อันนี้ใบพัดด้วยนี่
โอเคไม่ใช่ใบพัดถูกแล้ว นะครับ ซัมเมอร์ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์หนึ่งแรงนะครับผมมันกินแอมป์แค่สี่แอมป์เท่านั้นนะครับสี่แอมป์ซึ่งแผงมันมีตั้งแปดแอมป์กว่ามันสามารถหารลงมาได้ หารลงมาหมายถึงว่าเอาแอมป์มาหารเป็นโวลต์ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเว้น กินแอมป์แค่ สามจุดห้า แอมป์เท่านั้นครับหนึ่งแรงตัวนี้หนึ่งแรง ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลวัตต์กินแอมป์แค่ สามจุดห้า แอมป์ถ้าเป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์นี่กินแค่แอมป์หนึ่งจุดแปด แอมป์เท่านั้นซึ่งแผงมันแปดแอมป์มันหารได้อยู่แล้วตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับกินแอมป์ที่ สี่จุดสี่ แอมป์นะครับผมนี่ฮะตรงนี้นะครับผมแอมป์ สี่จุดสี่ แอมป์โอเคนะครับเข้าใจเนาะ อ่าจะได้อธิบายให้เข้าใจกันทีเดียวว่าทำไมเราต้องมาใช้ boost ที่เราใช้ boost ก็คือให้ boost โวลต์ตัวเนี้ยให้มันขึ้นมาถึงสองร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยโวลต์เนี่ย โวลต์ boost ตัวนี้มันจะ boost มาที่ประมาณสามร้อยยี่สิบโวลต์ซึ่งมันพอดีมันได้แต่ถ้าเราใช้แผงตรงนะไม่ได้นะครับผม นี่คือเราจะใช้สำหรับอุปกรณ์ เอ ซี สามเฟสนะครับ
เราทำไมต้องใช้แผงตรง
นะฮะ นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์มันจะ boost up boost ขึ้นมาที่ได้ที่สามร้อยยี่สิบโวลต์ เนี่ยเหตุผลว่าทำไมเราต้อง boost ต้องใช้ boost เพื่อที่จะ ใช้กับโวลต์ต่ำๆนะฮะ boost สี่ boost สาม boost สามก็ใช้กับ แรงหนึ่งอย่างนี้ได้นะครับตัว boost สาม ตัวใช้กับหอยโข่งแต่ไม่แนะนำให้ใช้กับ submerse submerse ควรใช้ boost สี่ นะครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องเอ่อจัดชุดให้มัน balance กันมีคนบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเอ่อ boost เอ่ออินเวอร์เตอร์ boost ชุดพอประกอบไปแล้วทำไมแพงกว่า เอ่อ ตัว ตัวอินเวอร์เตอร์เอ่อตัวเดียวนะครับผมที่แพงกว่าเพราะเราจับ boost เข้าไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่แพงเท่าแผงแผงอีกสี่แผ่นนะครับเราลดแผงได้สี่แผ่น เราเพิ่มตังค์แค่ สามพัน กว่าบาทนะครับผม ได้ได้แต่เราลดได้ตั้งแผงสี่แผ่นสี่แผ่นก็สามร้อยวัตต์เท่าไหร่แล้วครับ หก เจ็ดพันไปแล้วนะครับ ก็คูณสี่เข้าไปว่ามันลดได้เท่าไหร่ มันต่างกันเยอะนะครับ และงานก็ได้เท่าเดิมเท่ากันนะ ไม่ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเราก็ประหยัดได้ตั้งเยอะ โอเคนะครับ อันนี้คือชุดบูทเดี๋ยวชุดนี้จะประกอบวันนี้นะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า งอกทันไหมโรงงานนรกของเรา
ไม่แน่ครับ
ไม่แน่ ตอนนี้ประกอบเอ่องอกประกอบ เจ วาย ตัว สามพันวัตต์เป็น on grid อยู่นะครับ on grid ตัวนี้ก็มีตัวหนึ่งตัวห้าแรง ห้าตัววันนี้ต้องประกอบให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จก็ ก็คือไม่เสร็จนะเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ
ไอ้งอกรายงาน
แต่ถ้อย <laughs>
<laughs>